สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ 4 โมงเย็นจากเมืองมุมไบประเทศอินเดียนะครับ ตอนนี้ผมออกมาเดินเล่นนะครับ ออกมาหามื้อเย็นของวันนี้นะฮะ เพราะว่าตั้งแต่เช้าผมก็ได้ แซนด์วิชไข่เจียวมาแค่นั้นเองนะครับ ทั้งวัน หลังจากอาบน้ำเสร็จก็ออกมาสำรวจนะครับ แล้วมาเจอสะพานตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีคลองตรงนี้นะครับ คลองอัน แสนดำนะครับ แล้วก็เต็มไปด้วยขยะนะ และที่สำคัญที่พักผมอยู่ใกล้สนามบินตรงนี้เองครับดู ตรงนั้นสนามบินนะครับ ใกล้มากนะฮะ ผมมาโดยรถไฟผมไม่คิดว่าสนามบินมันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่ใกล้ที่พักผมมากเลย ที่พักผมอยู่ตรงนี้นะฮะและสนามบินอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปหาของกินก่อนนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ หาของกิน เมื่อกี้เจอไก่อยู่ร้านหนึ่งนะ แต่ว่า ข้ามไปก่อน เผื่อมีดีกว่านั้นนะ สำรวจนิดนึงก่อน ขอให้เจอ ของอร่อย หรือไม่ก็ข้าวไข่เจียวก็ยังดีนะ โอ้ร้านนี้ร้านเหล้าเยอะเลย เจอออมเล็ตก็ยังดีนะครับ <laughs> ปลอมไหม คน อินเดียทักทายอยู่ด้วยนะ ตรงนี้เป็นขนมนะ ผมไม่รู้ว่าย่านท่องเที่ยวก็อยู่ตรงไหนนะ ย่านเศรษฐกิจ ย่านเมืองนะ ค่อยๆหาไปนะครับ ดูเมนูนิดนึง อากาศที่มุมไบร้อนกว่าที่ขยานะ ขยาเวลานี้เริ่มมันเย็นๆแล้วฮะ อันนี้อากาศเหมือนบ้านเราแล้วยังร้อนนะฮะ แสงแดดยังส่อง แต่ว่าที่ขยานี่เริ่มครึมๆมืดๆแล้วนะฮะ 4 โมงกว่าๆ ผมต้องพยายามหา ย่านท่องเที่ยวให้เจอครับ ย่านการค้า ย่านบันเทิงเริงรมย์ต่างๆ คงต้องอาศัย พี่ๆริกชอพาไปนะ แต่ตอนนี้หาเมนูที่ เพิ่มกำลังวังชาให้เราก่อน เพราะต้องใช้การเดิน เป็นกำลังหลักนะครับ ต้องเดิน ข้างหน้ามีร้านขายของ มันไม่ค่อยมีที่นั่งกับผม เลย ไม่ชอบที่จะกินร้านที่ไม่มีที่นั่งนะ เขาชอบให้ยืนกินอ่ะ เราไม่ถนัดนะยืนกิน ตรงนี้มีเมนูข้าวหลายอย่างเลย ดูก่อนนะ มีปุนิปุนิปุนิ ยังไม่ตรงสเปคนะ อินเดียก็มีนะขับรถขึ้นมาบนทางเท้า ดู ทางเท้านะครับ เราจะเดินก็จะชนนะลำบาก รถเมล์แบบธรรมดาของที่นี่นะ มุมไบ ดูเจริญกว่านิวเดลีนะ แต่ว่าจำนวนประชากรดูแล้ว นิวเดลีจะมากกว่า เสียงแตรที่นิวเดลีกระหึ่มกว่านะ แต่ก็ ดังน่ารำคาญเหมือนกันนะบีบเหมือนกัน แต่ด้วยจำนวนประชากรที่นิวเดลีมันเยอะ คนใช้มอเตอร์ไซค์ก็เยอะรถเยอะฮะ เข้าใจว่า มันจะมืดเร็วแล้วผมเลยออกมาตั้งแต่4 โมงนะ สรุปว่าที่นี่มืดปกติเลยนะ เมืองขยาจะมืดเร็วกว่า เราเสียงแต่ครับ เข้ามาในย่านตัวเมืองนะ เดินมาไกลมาก ว้าวตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้านะครับ ผมเดินเข้ามาย่านเมืองนะ หาของกินนะครับ เต็มไปด้วยขนมปังและแป้งนะ เดินต่อเดินต่อ ของกินนะครับ น้ำมะนาว ปุริปุรินะ มีหลายอย่าง ไม่รู้มีอะไรให้ผมได้กินบ้างนะ นี่มีร้านน้ำชา นี่มีโรตี โรตีหรือเปล่าไม่รู้ อ๋อมีออมเล็ตครับ butter omelette นะฮะ ลองดูดีกว่า แล้วก็มีแบบ ไก่ต้มด้วยนะครับ โอเค <laughs> ชี้ภาพเอานะฮะ ว้าว เรียกว่า butter omelette นะครับ ใส่พริกใส่หอมใหญ่ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับ ใส่มะเขือเทศด้วยนะครับ ไข่พารอดนะครับ เดี๋ยวผมต้องพาไข่ให้รอดก็ไม่รู้นะเนี่ย ดูหน้าพ่อค้าหน่อย หอมอยู่นะครับหอมอยู่ เอา ขนมปังมาขัดนิดหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ40 รูปีนะครับ ก็ประมาณไม่ถึง20 บาทนะ ราคา คุ้มอยู่นะครับ ดูครับ ลองดูครับ อร่อย ผมรอดเพราะไข่เจียวอีกแล้ว เดินมาเจอไข่เจียวนี่ถือว่ารอดนะครับ ใส่พริกสดด้วยนะ เผ็ดหน่อยๆโอเคเลย ผมรอดแล้วมื้อนี้ รสชาติกำลังดีเลย ใครมาเที่ยวมุมไบนะครับเมนูนี้อร่อย มีสาวแอมอินเดียแอบมองครับ ตรงนี้เป็น สถานีรถไฟฟ้านะ ตรงนั้นมีสาวสวยหนึ่งคนแอบมองผมอยู่เมื่อกี้ เขาสงสัยว่าใครมาทำอะไร มานั่งกินไข่อยู่ข้างทางอะ อากาศร้อนนะมุมไบ ตอนนี้เหงื่อผมออกแล้วเนี่ย ที่ขยาเย็นสบายเลยอ่ะ พอช่วงตกช่วงเย็นเนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่ ประมาณ20กว่าองศาเท่านั้นเอง โอ้มุมไบร้อนมาก มุมไบเจริญกว่าเดลีเยอะนะ ถ้าที่ผมดู ตรงนี้ที่รอรถเมล์นะครับ มีรู้สึกมีความทันสมัยกว่าแต่ว่าจำนวนประชากรที่ เดลีมากกว่านะ จำนวนประชากรแบบหนาแน่นนะครับ คนไม่รู้มาจากไหนเยอะแยะไปหมดนะเดลี มุมไบคนยังห่างๆนะ มีแมคโดนัลล์ด้วยนะฮะที่ มุมไบเจอแมคโดนัลล์นะ อ๋อ หรือค่อยมารีวิวนะฮะ มีไก่เราก็รอดนะ <laughs> มีน้องๆทักทายนะฮะ มีครอบครัวหนึ่งทักทายนะคะ เดินต่อเดินต่อ ว้าว ตรงนี้ปูที่ปูนี้นะวัยรุ่นกำลัง กินกันอยู่เยอะมาก นามาเต้ ฮัลโหล <laughs> ดูวิธีทำนะครับ ว้าว ของเด็ดของอินเดียนะฮะ ปานิปุริ อ๋อเรียกว่าปานิปุริ ว้าว ของดีครับ <laughs> โอเค เขาถามว่าผมต้องการไหม <laughs> ผมบอกไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห สายน้ำนะครับ เดินตามเขาไปนะ ข้ามได้ไม่ได้ไม่รู้ เดินตามเขาไปนะครับ ถึงเวลาวิ่งก็ต้องวิ่งตามนะ สักกินะครับ น่าจะเป็นย่านเมืองเลย ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้า ซากินากะนะครับ ผมก็อ่านไป เดาๆนะครับ สำเนียงอาจจะไม่เป๊ะนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ ซากินากะ <laughs> ก็มีย่านถนนคนเดินหรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ตามเขาไปสิครับ ตามเขาไปสิครับ ตามเขาไป โอเค รถอย่างติดนะครับตรงนี้ ผมเห็นตรงนี้วิวสวยนะมาถ่ายให้เพื่อนๆดู เหมือนเป็นบ้านบนภูเขานะ วิวดีนะ มีบ้านค่อนข้างหนาแน่นบนภูเขานะ แล้วก็ตัดกับ รถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้าผ่านแล้วก็ เป็นวิว บ้านบนภูเขา โอ้รถไฟฟ้ามา Hi, <laughs> Namaste.
Video.
Yeah. <laughs> รีบเดินนะครับ เดี๋ยวคุยยาว คนอินเดียชอบชวนคุยนะ คุยไปคุยมาเดี๋ยว ขอตังค์อีกนะบางคนคุยไปคุยมาอ้าวขอตังค์เฉยเลย100-200 รูปีนะ ที่นี่เขา ซ่อมรถบนถนนทิ้งขยะบนถนน ขายของบนถนนนะ อย่างเดือดอินเดียอย่างเดือด <laughs> ว้าวที่นี่ขายไก่นะโอ้ย เจอของน่ากินเขาแล้ว โอ้ ไก่ย่างเตาถ่านนะ ว้าว ลองดูสักชิ้นดีไหมเนี่ย ไหนๆมาเจอแล้ว เขาไม่รู้เขาขายตอนไหนนะ แต่ดูแล้วน่ากินนะฮะ ว้าวเดินก่อนนะงั้นเดี๋ยวเราไปชม ตรงนู้นก่อนนะเดี๋ยวกลับมา ผมอยากไปชมวิวบ้านบนภูเขาก่อนนะ ว้าว ตรงนี้เป็นไก่นะ โอ้มีของกินน่ากินเยอะนะครับโซนนี้ ว้าว <laughs> ไก่ทอดน่ากินอยู่ครับ ว้าวอยากลองมากเลย ตรงนี้น่าจะเป็นเนื้อ แพะเนื้อแกะนะฮะ โอ้มุมไบที่ขายเนื้อ พอให้เราได้เจอได้กินครับ ตรงนี้เหมือนโรตีนะฮะโรตี ว่า มันต้องดูจากที่สูงนะบ้านอยู่ตรงนี้นะ ฮัลโหล नमस्ते วิ่งนะวิ่งนะ run run
नमस्ते नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते โอเคโอเค
किधर से हो?
เออ
उनका भी बनाओ।
โอเค เขาให้ดูอีกอ๋ออันนี้เป็นร้านซ่อมรถนะครับเป็นร้านยางนะ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขายทัวร์นะครับ <laughs> โอเค
Okay okay.
มี คนเรียทักเรื่อยๆนะครับ เราก็ไป say hello ได้บ้างนะครับบางกลุ่มบางคนนะครับเราต้องดูนิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะหา มุมที่สูงจากตรงไหนนะครับ ว้าว ไหนๆก็มาแล้วนะผมจะลองไก่ทอดสัก2 ชิ้นนะครับ ฮัลโหล
80 रुपए का 80।
ลองดูนะว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ ที่นี่เขาจะ ทอดไว้พอสุกนะครับ อ๋อต้อง3 ชิ้นนะครับ ต้องชั่งนะครับ อ๋อเขาขายเป็นน้ำหนักนะครับที่นี่ แล้วหั่นมาด้วยนะครับ ตรงนั้นเป็นเมืองบนภูเขานะครับ ผมหา ที่ขึ้นไปดูไม่เจอนะครับ ต้องขึ้นไปดูบน rooftop ถึงจะสวยนะครับ หรือไม่ก็ถ่ายจาก รถไฟฟ้านะที่มันวิ่งผ่าน หรือไม่ผมก็ต้องหาร้านคาเฟ่อะไรที่มี rooftop ข้างบนนะครับ เดี๋ยวว่าจะลองข้ามไปฝั่งนู้นดู ลองไก่ทอดแล้วก็ไก่ย่างก่อนนะครับ มาลองไก่ทอดอินเดียนะครับ รสชาติเข้มข้นดีอร่อยอยู่นะฮะ เหมือนใส่ผงอะไรลงไปนะครับ ทำให้รสชาติมันเข้มข้นนะ ได้อยู่นะครับ อ๋อ รอนิดนึงนะ มันจะมีความแข็งกว่าไก่ทอดบ้านเรานิดนึงเพราะว่า เขาทอดซ้ำเป็นครั้งที่สองนะครับ เพื่ออุ่นให้เราได้กินร้อนๆนะครับ ผมให้ความอร่อยสัก8 เต็ม 10นะครับ สำหรับผมมันแห้งมานิดนึง มันแข็งไปนิดนึงนะครับ ถ้ามีความกรอบนอกนุ่มในกว่านี้ก็จะอร่อยครับ เมื่อกี้น้องเขามา ขายกาแฟนะครับ กาแฟร้อน ผมหยิบกล้องมาถ่ายไม่ทันนะครับ อร่อยครับ กาแฟ โอ้ย ร้อนนะครับ อร่อยอร่อยโอเคเลย10 รูปีนะครับ ประมาณสัก4 บาท อร่อยเลย ร้านซ่อมรถที่นี่ อยู่บนถนนนะครับ ผมข้ามจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ เดินมาดูว่ามีอะไรบ้างครับ มีร้านหุ้มเบาะนะตรงนี้ มีร้านหุ้มเบาะด้วย ร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ มีร้านป่ายางนะครับ ตรงนี้เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ตรงนี้เป็น car care นะครับ บนถนนทำได้หลายอย่างนะครับ เป็น car care เป็นร้านขายของได้นะ ร้านซ่อมจักรยานนะมีร้านซ่อมจักรยาน ตรงนี้น่าจะเป็นมัสยิดนะ มีมัสยิดอยู่ด้วย ที่มุมไบร้านโทรศัพท์มีเยอะมากนะร้านโทรศัพท์ ร้านไอทีต่างๆเยอะนะครับ
इसके लिए फोन किया था तुझे, ये एलेक्स ने बताया था।
<laughs> One minute.
You Philippine, Philippine, Philippines, Philippines, you Philippines.